ต่อไปเป็นทีของเราแล้ว ป้ายไฟอย่าเพิ่งปิดนะ แอมลงไปปิดทันทีฉันเหงาทันทีเลยนะ ไม่ปิดนะโอเค ไหนๆก็เสียสละเอาฝาบ้านมาทำป้ายไฟแล้วเนี่ย แล้วก็เปิดต่อไป ฝั่งนี้ อะไร โอเคเพลงต่อไป อยากจะร้องเพลงของตัวเองบ้าง แล้วมา sound check กันหน่อยดีกว่าว่าใครอยากจะฟังเพลงอะไรบ้าง ข้างหน้า อะไรนะ นางฟ้า ร้องได้แล้วล่ะเต้นได้แล้วล่ะ ข้างหน้าอยากฟังเพลงอะไร ไม่รู้อ่ะ หนู รู้จักเพลงอะไรของพี่บ้าง ที่รักหรือที่พัก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ร้องได้ไหมร้องได้ไหม ร้องได้ปะ บอกหน่อยได้ไหม ถ้ามองว่าฉันคนนี้เป็น น้องไม่ร้องน้องถ่ายรูปอย่างเดียว ตรงกลางครับผมตรงกลางที่นั่งนิ่งๆกันอยู่เนี่ยนะครับผมอยากฟังเพลงอะไรกันไหมฮะ เงียบ The number that you have tried is cannot connect yeah ขำอะไรเห็นฉันเป็นตลกเหรอ เราก็ไม่ได้ฮาขนาดนั้นนะ โอเค นางฟ้าไหม นางฟ้านะ แน่ใจนะร้องแล้วช่วยกันร้องนะ sound check กันก่อนไหมทำไมน่ารัก เธอหลุดจากฝัน นั่นแหละที่หา ถูกต้องตรงกลางร้องได้ไหม เดี๋ยวผมจะสอนร้องไปทีละท่อนนะครับทำไมน่ารักขนาดนั้นร้องตามร้องตาม1 2 3ทำไมน่ารักขนาดนั้นเยี่ยมมากเธอหลุดจากฝันมาหรือไงดูมีส่วนร่วมดีเหมือนกันครับผมโอเค นางฟ้านางฟ้า อันนี้เป็นคิวแทรกนะผมจริงๆไม่ได้จะร้องเพลงนี้เลยนะแต่เพื่อทุกคนเพื่อแฟนคลับแอม I love you ตรงนี้แหละ เฮ้ นั่นแหละต้องเต้นตรงนั้นเลย เฮ้เฮ้ดูนะนี่ ใช่มันแปลกไกล ไม่เหมือนใคร ดูยังไง ก็แน่อุ้ยจะตกไปดิ กว่าเคยพบเจออุ้ยนึกว่าจะจับมือเด้งเด้งตรงนี้ ภาพออกจะชัดเฮ้ย คุณสมบัติแน่ จัดว่าเกินที่เคยเจอมาทุกคนได้ แทบทนไม่ไหว เย้ฟังนี้บ้าง ไปอยู่ตรงไหนที่ใดมาตั้งนานทำไมไม่เคยผ่านไม่เห็น อันนี้นางฟ้าแบบไม่ธรรมดายิ่งมองยิ่งเด่น ใจฉันมันยังสั่นไม่หาของทุกคนแล้วไป ทำไมน่ารักขนาดนั้นเดียว เธอหลุดจากฝันมาหรือไง นี่แหละที่หามันนานประมาณอย่างนี้และโดนใจไม่คิดว่าจะมาเจอแถวนี้เพิ่งหล่นจากฟ้าหรือไงนะ หล่นใส่ใจฉันเขาพอดี จะมองตรงไหนก็โดนไม่ธรรมดาอย่างนี้ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยใช้ในจอยแน่ๆเลย ผมสวยไง ยิ่งกว่าเคยพบเอกคนนี้จบ ดูยังไง ครบไปทุกอย่าง อุ้ยเข้าทางหัวใจ เฮ้ย อีกนิดตกเวทีได้ ไปอยู่ตรงไหนที่ใดมาตั้งนาน ทำไมไม่เคยผ่านไม่เห็นเราเป็นจังหวะพร้อมกันไป ไม่ธรรมดายิ่งมองยิ่งเด่นนะตรงกลางด้วยฉันมันยังสั่น ไม่หายทุกคนกางปีกขึ้นมาพี่ทำไมน่ารักขนาดนั้นเยี่ยมยอด ฉันหลุดจากฝันมาหรือปีกบ้างแอมด้วยปีกกลางมือเรื่องที่หามานานประมาณอย่างนี้และโดนใจไม่คิดว่าจะมาเจอเธอตรงกลางเพิ่งหล่นจากฟ้าหรือไงนะ หล่นใส่ใจฉันเขาพอดี จะมองไหนก็โดนไม่ธรรมดาอย่างนี้ไม่ค่อย อย่างนี้เพิ่งลงมา จะฟ้าหรือไงนะ หล่นใส่ใจฉันเขาพอดี จะมองไหนก็โดนไม่ธรรมดาอย่างนี้ ไม่เคยมีอย่างนี้เพิ่งลงมา ท่อนสุดท้าย อย่างนี้คือนางฟ้า ได้เลย เดี๋ยวก่อนเรามีท่าจบเวลาท่าจบเอายกมือขึ้นทุกคนกรี๊ดพร้อมกันอย่างนี้คือนางฟ้าชายเลย นี่แหละต้องการแค่นี้แหละถึงแม้เดซิเบลเสียงกรี๊ดจะดังน้อยไปหน่อยก็ตาม